นะฮะ ผมว่าสำหรับผมเนี่ยเท่านี้พอละ ถือว่าได้แล้วนะฮะหนังจะไม่เปื่อยจนเกินไปนะฮะเวลาเคี้ยวหนังจะกรุบๆกรอบๆนะครับขาหมูพะโล้โลโลโล ขาหมูพะโล้สูตรเห็ดหอม หอมชื่นใจ สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับเกียรติศักดิ์ไทยคุ้มกับรายการเชฟซ่าท้าลุย สวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้เรามี อาหาร มาแนะนำอีกละสอนทำอาหารนะครับสอนทำนี่แหละครับวันนี้ นี่ รู้ไหมอะไร ขาหมูพะโล้สูตรเห็ดหอม นะครับ ขาหมูพะโล้สูตรเห็ดหอมของเรานะครับ ทำแล้วอร่อย กินดียังไงขายดียังไง มาดูวิธีการทำและองค์ประกอบเครื่องปรุงและวัตถุดิบกันครับขาหมูครับ เห็ดหอมครับ รากผักชี อันนี้ข่านะครับ ผงปรุงรสนะครับ น้ำตาล พริกไทยดำ กระเทียมเครื่องพะโล้ ซอสปรุงรสนะครับซีอิ๊วขาวแล้วก็ น้ำปลา นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเตรียมนะครับ ตัวนี้จะเป็น ขั้นตอนการเตรียมน้ำซุปนะครับ ให้เราเตรียมรากผักชีนะครับ นี่ใส่เข้าไป นะครับใส่ไว้ในเครื่องบดนะครับ แล้วก็เอาข่านะฮะ ข่าที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปในเครื่องบด นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียม นะฮะ ใส่กระเทียมเข้าไป แล้วก็ใส่ พริกไทยดำ แล้วเราก็มาบดเครื่องเทศกันนะครับ หลังจาก บด เครื่องปรุง โทษทีฮะเครื่องเทศที่แจ้งมาเมื่อกี้นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาเครื่องเทศที่เราบดแล้วนะครับแล้วก็เครื่องพะโล้ที่มี โป๊ยกั๊กมีอบเชยนะครับ เอามาคั่วรวมกัน ใส่นี้ครับก่อน ในนี้ก็จะมี เครื่องเทศที่บดนี่นะครับจะมี สามสหายนะครับ กระเทียมรากผักชีพริกไทย นะครับแล้วก็ มีข่าด้วยข้างในนะครับแล้วเอามาบดใส่กับเครื่องพะโล้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้เข้าไปเติมในน้ำซุปนะครับเพื่อให้ได้รสชาติของความหอม เสร็จแล้วนะครับในส่วนของการเตรียมน้ำซุปนะครับ ตัวนี้คือ เครื่องเทศที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ เตรียมเข้าไปในน้ำซุปนะฮะแล้วเราก็เติมลงไปเลย นะครับ เติมเครื่องแกงที่เราผัดเติม เครื่องเทศสักครู่ที่เราเติมเข้าไปที่เราปั่นเสร็จแล้วแล้วก็ผัดเสร็จแล้วนะฮะเข้าไปมันช่วยให้น้ำซุปเนี่ยหอมมากนะฮะพอเราผัดมาก่อนแล้วกลิ่นของน้ำซุปจะหอมมากจากนั้นใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งถ้วยตวงเนี่ยนะฮะแล้วก็ใส่ เห็ดหอมเข้าไปนะครับ คุณผู้ชมครับในระหว่างที่รอน้ำเดือดนะครับเรามาเตรียมเครื่องปรุงกันดีกว่านะครับเครื่องปรุง ผม เติมมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้เป็นซอสปรุงรสกับซีอิ๊วขาวจดเลยนะฮะอย่างละ1ช้อนโต๊ะ นะครับ ในนี้ นี่ในกระป๋องนี้นะครับจดเลยนะฮะมีสำหรับขาหมู1ขานะครับขาหมู1ขานี่หนักประมาณ3กิโลนะฮะ จะใส่น้ำตาลนี่2ทัพพี นะครับ ผงปรุงรส1ทัพพี แล้วก็เกลือครึ่งทัพพี จดเลยนะฮะตัวนี้ไม่หวงสูตรนะฮะจดเลยนะฮะสูตรนี้ผมก็ทำขายอยู่นะฮะที่ร้านก็ทำแบบนี้ขายอยู่นะครับ รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไงต่อ คาดว่าตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะฮะมาดูกันนะครับว่าน้ำเดือดหรือยัง อ๋อโอเค น้ำซุปของเราก็เดือดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป ใส่เครื่องปรุงที่ผมบอกนะครับ นี่ นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวใส่เข้าไป นะครับ ขัดไม่ได้ขัดไม่ได้ขัดไม่ได้เกือบลืมเดี๋ยวหาว่ากักสูตร นะครับ น้ำปลาครับ ใส่เข้าไปครับไม่ต้องกลัวมันเค็มครับ นี่ฮะน้ำปลา1ทัพพีนะครับใส่ปุ๊บ โอ้น้ำซุปหอมมากตอนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ขาหมูใส่เข้าไปครับ นะฮะ ใส่เข้าไป โอเค หลังจากนั้น ปิดฝานะครับ ตุ๋นไว้อีกสักประมาณ2 ชั่วโมงแล้วมาดูกัน ว่า ขาหมูสูตรเห็ดหอมของเราจะหน้าตาออกมาเป็นยังไง ติดตามชมครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ตุ๋นขาหมูเห็ดหอมประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วมาดูกันนะฮะหลังจากนั้นแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง โอเค นะฮะ ผมว่าสำหรับผมเนี่ยเท่านี้พอละ ถือว่าได้แล้วนะฮะหนังจะไม่เปื่อยจนเกินไปนะฮะเวลาเคี้ยวหนังจะกรุบๆกรอบๆนะครับไปดูนะฮะจัดจานขึ้นโต๊ะแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงตามมาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขาหมูพะโล้สูตรเห็ดหอมนะครับ ตัวนี้ขาหมูพะโล้ตัวนี้สามารถเอาไปทำข้าวขาหมูได้เอาไปทำเป็น หมูพะโล้ หมูพะโล้คากิอะไรพวกนี้ฮะได้เป็นทั้งกับข้าวกับแกล้มนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วในวันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาตลอดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากช่องนิดนึงนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับเชฟซ่าท้าลุยนะครับ EP ต่อไปเรามีอะไรมาฝาก กดติดตามตอนต่อไปกับเชฟซ่าท้าลุย บ๊ายบาย